คุณกำลังฟัง Runner's Journey Podcast สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Runner's Journey Podcast นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้ว หลายคนทักว่าทำไมช่วงนี้พี่หนุ่มไม่ค่อยทำ podcast นะครับ ก็ทำต่อเนื่องมาเป็นตอนที่ 4 นะฮะ ต่อเนื่องมาแล้วนะครับ ก็ ถือโอกาสเล่าเรื่องสั้นๆให้ฟังกันนะฮะ ช่วงที่หายไปก็อาจจะไม่มีเวลาด้วย แล้วก็ไม่มีเรื่องเล่านะฮะ ช่วงนี้ได้ไปค้นคว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเจอนั่นเจอนี่มาเกี่ยวกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เกี่ยวกับการเทรนการฟื้นฟูเรื่องอาหารเรื่องการวัดค่าหัวใจก็เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังกันแบบย่อๆสั้นๆพอเป็นไอเดียนะครับเผื่อใคร วิ่งไปฟังไปหรือทำงานไปฟังไปเป็นแบบคลิปสั้นๆนะครับเป็นพอดแคสต์สั้นๆให้ได้ฟังกัน วันนี้จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟูนะฮะการฟื้นฟู หลังจากการวิ่งนะครับด้วยวิธี อาบน้ำร้อนสลับน้ำเย็นหรือจะเรียกว่าแช่ น้ำร้อน สลับกับแช่น้ำเย็นก็ได้นะครับ ก็จริงๆแล้ววิธีนี้ก็เป็นที่แพร่หลายนะฮะก็เมื่อก่อนก็อาจจะมีคนแบบ หลังวิ่งแล้วก็ไปแช่เย็นอย่างเดียวนะฮะอย่างงานไตรลีกเนี่ยเขาก็จะมีเนาะหรืองานไตรงานวิ่งมาราธอนก็จะมีอ่างนะฮะมีอ่างพลาสติกแล้วก็ลงไปแช่กันนะครับบางคนก็แช่ทั้งตัวครึ่งตัวแช่ขานะฮะก็แล้วแต่ หรืออย่าง เมื่อสัก 3-4 เดือนก่อนนั้นไปเชียงใหม่ไปคุยกับเจกับอุ๊บอิ๊บเนาะเจจันทบูรณ์ เจก็พาไปดูห้องน้ำที่เขาขออุ๊บอิ๊บทำพิเศษเลยก็เป็นอ่างอาบน้ำแต่เขาไม่ได้เป็นอ่างแบบนอนแช่แบบ easy สบายๆเนาะแต่เป็นอ่างไว้อาบน้ำร้อนสลับน้ำเย็นนะฮะก็คุยกันในคลิปนั้นที่ไปดูบ้านเจจันทบูรณ์กับอุ๊บอิ๊บ ก็มีอยู่ใน YouTube เนาะสำหรับคนที่ดู YouTube ก็ลอง search ดูก็ได้นะครับเยี่ยมบ้านเจอุ๊บอิ๊บเนาะ มีพูดถึงเรื่องการอาบน้ำร้อนสลับน้ำเย็นแช่นะฮะเพื่อกระตุ้นเนาะฟื้นฟูวันนี้ไปค้นคว้ามาเพิ่มเติมเนาะก็เลยได้เทคนิคการอาบแช่น้ำร้อนสลับน้ำเย็นมานะครับเทคนิคนี้เป็นการฟื้นฟูเนาะฟื้นฟู ร่างกาย recovery นั่นเองนะฮะสำคัญมากๆพอๆกับเทคนิคของการวิ่งเลยเทคนิคฟื้นฟูเพื่อให้เราพร้อมสำหรับใช้เทคนิคในการวิ่งในวันรุ่งขึ้นหรือในมื้อถัดๆไปใน session ถัดๆไป วันนี้ Runner's Journey ก็เลยเอาวิธีการฟื้นฟูหลังวิ่งวิธีหนึ่งนะครับจาก หนังสือที่ชื่อภาษาไทยว่าสุดยอดการฟื้นฟูร่างกายวิถีสแตนฟอร์ดนะเขียนโดย คุณยามาดะนะฮะมาฝากกันหนังสือเล่มนี้ก็โอ้มีเทคนิคหลายอย่าง ก็ลองไปหาอ่านดูนะฮะที่ชื่อว่าสุดยอดการฟื้นฟูร่างกายวิถีสแตนฟอร์ดนะครับเป็นการอาบน้ำเพื่อบำบัดในสไตล์แบบ Ice Heat นะฮะแช่น้ำร้อน สลับกับแช่น้ำเย็นนะครับเอาละไม่ให้เป็นการ เกริ่นนานมาเข้าวิธีการเลยเนาะนะฮะ วิธีการนะฮะง่ายมากนะฮะหลังจากเราวิ่งมาเสร็จเนาะหลังจากเราวิ่งมาเสร็จในมื้อนั้นไม่ว่าจะเป็น ซ้อมแบบไหนก็ตามเนาะ cooldown เสร็จเรียบร้อยยืดเหยียดเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็มาแช่น้ำเย็นนะฮะ 2-3 นาทีเป็นสิ่งแรกที่ต้องทำนะฮะหลังจาก cooldown เรียบร้อยแล้วนะยืดเหยียดเรียบร้อยจะถึงการอาบน้ำ สิ่งแรกที่ต้องทำ ก็คือแช่น้ำเย็นหรืออาบน้ำเย็นเนี่ย 2-3 นาทีนะครับ เพื่ออาจจะลดอุณหภูมิเนาะลดอุณหภูมิหลังจากนั้นก็เริ่มไปแช่น้ำร้อนนะฮะแช่น้ำร้อนเนาะ60 วินาทีเอาแบบน้ำร้อนมากกว่าอุ่นอะ มากกว่าน้ำอุ่นอะคือน้ำร้อนนะฮะเหมือนออนเซ็นอะ กี่องศานี่กะกะเอาก็ได้นะฮะเราจะได้ไม่ต้องยุ่งมากเนี่ย ก็คิดว่ากะเอามันก็น่าจะประมาณนึงอะแต่จริงๆเขาก็มีบอกไว้เรื่ององศาแต่ผมว่ามันอาจจะยุ่งยากเกินไปนะฮะ แช่น้ำร้อนนะฮะน้ำร้อนนะ60 วินาทีนะครับแล้วก็ กลับมาแช่น้ำเย็นนะฮะ60 วินาที2อย่างนี้นับเป็น1เซตนะฮะ แช่น้ำร้อน60 วินาที แช่น้ำเย็น60 วินาทีนับเป็น1เซต ทำแบบนี้นะครับสลับไปสลับมานะฮะทำเป็นเซตๆนะฮะแช่น้ำร้อนสลับน้ำเย็น ทำกัน ต่อเนื่องนะ 4-5 เซตนะฮะ มันเซตหนึ่งมันจะตกอยู่ที่ประมาณ2นาทีเนาะน้ำร้อน60วิน้ำเย็น60วิก็คือเท่ากับ2นาที5เซต ก็10นาทีนะฮะปิดท้ายด้วยการแช่น้ำเย็นนะแช่น้ำเย็นเนาะเป็นการปิดท้าย 2-3 นาทีก็รวมแล้วสิริรวมก็น่าจะ12นาทีไม่เกินนะ 12-14 นาทีนะฮะ ก็จริงๆแล้วคนที่มี อ่างอาบน้ำนะฮะก็อาจจะใช้วิธีเปิดฝักบัว สำหรับน้ำเย็นนะหรือสำหรับน้ำร้อนก็ได้ อาบฝักบัวสำหรับน้ำร้อนก็ได้อะแล้วก็ลงไปแช่ในอ่างอาบน้ำสำหรับน้ำเย็นนะอย่างนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายหน่อยซึ่งผมก็ใช้อยู่ นะฮะ น้ำฝักบัวสลับกับอ่างฝักบัวสลับกับอ่างส่วนใครที่ไม่มีอ่าง ก็ใช้วิธีการ อาบฝักบัวก็ได้ เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนร้อนสลับเปลี่ยนเย็นอันนี้ก็พอได้เหมือนกันนะฮะเราเอาแบบว่าไม่ต้องจริงจังมากเอา พอที่จะไปกระตุ้นนะฮะเพราะว่าประโยชน์ที่เราจะได้จริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับประโยชน์อย่างแรกก็คือ การที่เราร้อนสลับเย็นเนี่ย มันจะไปกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะฮะเส้นเลือดก็จะมีการหดตัวนะเมื่อเจอน้ำเย็นนะแล้วก็ขยายตัวซ้ำๆ เมื่อเจอน้ำร้อนหลายๆครั้งหดขยายหดขยายนะมันเป็นการ กระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นนะฮะทำเป็น7เซตนะฮะ 4-5 เซตร้อนเย็น หดขยาย ร้อนเย็นหดขยายอะไรประมาณนี้กระตุ้นให้เลือดไหลเวียน flow นะฮะเมื่อเลือดไหลเวียนนะฮะมันก็จะนำสารอาหารไปยังกล้ามเนื้อไปตามเส้นเลือดฝอยนะฮะเพื่อให้เราฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะฮะแล้วก็ คลายความเหนื่อยล้าสะสมมันจะมีความล้าสะสมในเซลล์มันก็จะหายไปนะฮะนั่นคือข้อแรกกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะฮะ ข้อที่2มันจะไปช่วยให้ระบบประสาทอัตโนมัติเกิดความสมดุลนะฮะเพราะ เมื่อเราถูกกระตุ้นด้วยการอาบน้ำร้อนหรือแช่น้ำร้อนสลับแช่น้ำเย็นเนี่ย ร่างกายจะได้รับความร้อนสลับกับความเย็นจะทำให้ ประสาทอัตโนมัติตื่นตัวครับนะฮะ เมื่อเกิดความตื่นตัวแล้วร่างกายก็จะผ่อนคลายนะฮะจากความเมื่อยล้าแล้วก็ความเครียดจากสมองนะครับ สิ่งสำคัญนะฮะเราอาจจะ ปรับเปลี่ยนได้นะฮะไม่จำเป็นต้องแช่นะอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นก็คือเราสามารถใช้การอาบฝักบัวทดแทนการแช่อ่างอาบน้ำได้เพื่อความสะดวก หรือ แช่น้ำเย็น อาบฝักบัวน้ำร้อนนะก็ได้ หรือแช่น้ำร้อนอาบฝักบัวเอาแต่ตามสะดวกนะแค่ให้มันถูกกระตุ้นด้วยความร้อนและความเย็นนะฮะ อย่างที่สองอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อลดภาระที่เกิดกับหัวใจนะนักวิจัยส่วนใหญ่ก็แนะนำว่า ถ้าจะแช่ก็แช่ครึ่งตัวก็พอนะฮะเพื่อให้ได้ผลดีที่สุดและสิ่งสำคัญอันดับ สุดท้ายก็คือ น้ำครับ ด้วยการแช่น้ำร้อนสำหรับน้ำเย็นอย่าง มันเจอความร้อนเนาะแน่นอน หลังจากเล่นกีฬาแล้วเนี่ยเหงื่อมันก็ออกเยอะเนาะเราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปก่อนที่จะทำการแช่ร้อนสลับเย็นด้วยแล้วก็ หลังแช่ร้อนสลับเย็นเราก็ควรดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอก็มากหน่อยนะฮะ เพื่อทดแทนเหงื่อที่หายไประหว่างแช่ร้อนนะครับ นะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ ระยะเวลาในการแช่เนี่ยไม่ควรเกิน12นาทีนะฮะเขา ในหนังสือเล่มนี้บอกว่า12นาทีเป็น จำนวน นาทีที่เหมาะสมนะฮะเพราะถ้าเกินกว่านั้นเนี่ย อาจจะทำให้ร่างกายเพลียเกินไปเนื่องจากการสูญเสียน้ำที่มากเกินไปนะครับนั่นก็คือที่มา จากหนังสือนะฮะ The Stanford Method นะฮะหรือที่ชื่อว่าสุดยอดการฟื้นฟูร่างกาย วิถีสแตนฟอร์ดนั่นเองนะฮะเขียนโดยคุณยามาดะเอามาฝากกันนะครับก็ ลองเอาไปปรับใช้ผมคิดว่าการอาบน้ำร้อนสลับน้ำเย็นนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีฟื้นฟู แล้วการฟื้นฟูก็มีหลายอย่างเนาะการฟื้นฟูทั้งอาหารนะการฟื้นฟูทั้งการพักผ่อนนะแล้วก็แน่นอนอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำก็คือการจ็อกคลายนะฮะนี่ก็คือการ ไล่กรดแลคติกเนาะการจ็อกคลายในมื้อนั้นๆหรือวันรุ่งขึ้นหรือการปั่นจักรยานนะฮะ เคยไปเจอนักกีฬาหลายคนที่แบบแข่งสมมติแข่ง100 โล100 ไมล์วันรุ่งขึ้นก็ปั่นจักรยานนะฮะอะไรประมาณนี้นะก็จะช่วยคลายกรดได้นะครับการฟื้นฟูสำคัญมากๆนะฮะเทคนิคการฟื้นฟูสำคัญมากๆพอๆกับเทคนิคการวิ่งเลยมีคนบอกว่าการซ้อมเนี่ยซ้อมวิ่งเนี่ยหรือการออกกำลังกาย workout เนี่ยมันคือการทำให้ อะไรนะ กล้ามเนื้อเสียหายเหรอกล้ามเนื้อเสียหาย มันจะฟื้นฟูแข็งแรงกลับมาสร้างได้มันก็คืออยู่ในช่วงของการ recovery นั่นเองเหมือนทำให้ร่างกายเรารู้ว่าอ่อนแอนะ อ่อนแอแล้วเราต้องพักนะพักเสร็จแล้วก็ฟื้นฟูซ่อมแซมฮะเพื่อบิวร่างกายกลับมา ให้ร่างกายมัน รองรับนะโหลดของ การออกแรงแบบนี้ได้อีกเพราะมันเรียนรู้นะมันเรียนรู้ว่า อีตาคนนี้มันเจองานหนักมันเจอ workout บ่อยๆเนี่ย มันก็ต้องเตรียมร่างกายสร้างกล้ามเนื้อนะฟื้นฟูเพราะฉะนั้นฟื้นฟูนี่ คือส่วนหนึ่งของการซ้อมนั่นเองนะครับนั่นก็คือเทคนิคการอาบร้อนสลับเย็นเป็นการฟื้นฟู นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นเทคนิคหรือพอดแคสต์สั้นๆที่นำมาฝากกันนะครับ ก็เดี๋ยวตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรจะนำมาฝากอีกแน่นอนนะครับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง Runner's Journey นะครับสวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Runner's Journey Podcast.